สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มบักหมีจากจังหวัดมหาสารคามค่ะ เริ่มแนะนำตัวจากด้านขวาก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจค่ะ
สวัสดีค่ะ ลินค่ะ สวัสดีค่ะ แพนค่ะ
สวัสดีค่ะ ใบตองค่ะ
สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ สวัสดีค่ะ เล็กค่ะ สวัสดีค่ะ ไอเดียค่ะ สวัสดีค่ะ ยีนค่ะ สวัสดีค่ะ หมูค่ะ สวัสดีค่ะ แพทค่ะ ไปกันต่อ
ตัด ค่ะพวกเรามาจากกลุ่มบักนี้จังหวัดมหาสารคามนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการวิ่งซ่อนหาแล้วก็ให้แตก ถ้าโดนแตกก็คือจะแพ้ แต่ถ้าวิ่งเข้าวงกลมได้ก็จะคือเข้า safe zone ไปแล้วก็คือชนะไปเลย โดยเขตก็คือเส้นตรงกลางตรงนั้น แล้วก็เขต safe zone วงกลมก็คือวงกลมสีขาวตรงนี้ค่ะ พื้นที่สีเขียวคือวิ่งได้เลย แต่ห้ามเกินเขตตรงกลางตรงนั้นพอค่ะ เราจะสาธิตให้ดูค่ะ จะแบ่งเป็นทีมละ3-3นะคะ ถ้าสมมติอันนี้เป็นฝ่ายหาอันนี้เป็นฝ่ายซ่อน ก็คือจะให้ฝ่ายซ่อนไปซ่อนแล้วให้เวลาซ่อนประมาณ30วิถ้าฝ่ายซ่อนซ่อนเสร็จแล้วก็จะให้คนหนึ่งตัวแทนร้องว่ากิ้วกิ้วก็คือเป็นสัญญาณให้ฝ่ายหาไปหาได้เลย การหาคือจะให้แตะส่วนใดส่วนหนึ่งก็คือตายไปเลย แต่ถ้าฝ่ายซ่อนวิ่งเข้าวงกลมได้ก็คือจะชนะไปเลย เราจะสาธิตให้ดูค่ะ
โอ้รับตา โอ้รับตาโอ้รับตา
เราก็จะปล่อยฝ่ายซ่อนไปซ่อนเลยนะคะ สมมติเขาซ่อนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะให้คนหนึ่งร้องว่า กิ้วกิ้วพอลองกิ้วกิ้วเสร็จแล้ว ฝ่ายหาก็จะมาหาได้เลยค่ะ จะจับเวลา3 นาทีนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าคนที่ตายแล้วก็คือไปนั่งอยู่ข้างนอกเลย ไม่ต้องมายุ่งนะคะ แล้วคนที่หาก็จะเข้าวงกลมไม่ได้ไปนั่ง safe zone เข้า ประมาณนี้ค่ะ ให้กลุ่มละ3คนออกมาเป็นฝ่ายหาค่ะ กลุ่มละ3คนค่ะเป็นฝ่ายหา มาค่ะ3คนค่ะ3คน กลุ่มละ3คนค่ะเป็นฝ่ายหา
3 คน
นาทีเด็ดฝั่ง เป็นเบอร์รี่ติด
ภาษาคนเหรอ
ไม่ต้องเจ็บก็ได้
ใช่ สมมติว่าอันนี้อยู่ข้างนอกใช่ไหม อันนี้ก็ต้องวิ่งเข้าวงขาวให้ได้อย่างเงี้ย แต่สีชมพูก็ต้องวิ่งแตะเพื่อนให้ได้ ประมาณนี้
สีสีนะแล้วกัน
ถ้าสมมติอันนี้อยู่ข้างนอกอะสีเขียวอยู่ข้างนอกใช่ไหม อยากให้สีชมพูมาแตะเราได้ แต่ว่าเราอะต้องวิ่งเข้าวงสีขาวให้ได้
นี่ เขาต้องหาอีก แต่พอจะแปะ
แกใส่เสื้อชมพูอะ คนคนหนึ่งไป
เขาจะมือหน้ากระดานจะออกเลย เขาต้องแปะ
มีใครอยากเล่นอีกไหมคะ
อ๋อ ว่าเขาไหนครับดูดิ
ค่ะ พวกเรากลุ่มนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ